เที่ยวเยอรมันด้วยตั๋ว 1 เดือน 9 ยูโร หรือประมาณ 350 บาท บอกเลยว่าไม่มีช่วงไหนที่จะเที่ยวเยอรมันได้คุ้มเท่ากับช่วงนี้แล้ว คือรัฐบาลเยอรมันนะคะ เขาต้องการให้ประชาชนนะคะ ลดการใช้น้ำมัน เขาเลยจัดโปรตั๋วรายเดือนนะคะ เดือนละประมาณ 350 บาท ซึ่งมีตั๋วใบนี้ใบเดียวนะ สามารถใช้นั่งรถไฟใต้ดินบนดินบัสได้หมดเลย ยกเว้นแค่รถไฟข้ามเมืองที่เป็นรถไฟเร็ว แต่บอกเลยยังไงก็คุ้ม ใครมาเที่ยวเยอรมันช่วงนี้นะคะ โชคดีสุดๆ เพราะปกติอะตั๋วรายวันประเทศในยุโรปอะก็ตกวันละเกือบ 300 อยู่แล้ว แต่เนี่ยใช้ได้ทั้งเดือนบ้าไปแล้ว เพราะทุกคนรู้ไหมตั๋วเที่ยวเดียวที่เยอรมันอะรอบหนึ่งก็ 2.5 ก็เกือบ 100 บาทแล้ว นี่นะคะ ใช้ได้ทั้งเดือน 350 คือเยอรมันนี่สายเปย์มากๆ บอกเลย คนพาไปซื้อตั๋วเที่ยวในเยอรมนีนะคะ ราคา 9 ยูโร เดี๋ยวไปกันอ่าทำยังไงจ๊ะ
เริ่มแรกนะคะ เราก็เลือกที่อ่า9ยูโร ticket
โอ้ มีอย่างนี้มาเลยใช่ไหม 9 ยูโร
ค่ะแล้วก็มีให้เราเลือกมาสำหรับเดือนเอ่อมิถุนากรกฎาสิงหาสามเดือนตอนนี้เราก็อยู่ที่เดือน
อ่าสามเดือน
Juni นะคะ เราก็เลือก Juni ไป
อ่าฮะ อ๋อ
เราก็เลือกหนึ่งหนึ่งตั๋วหนึ่งใบสองใบ
อันนี้เดือนอะไรอ๋อมัน มันเป็นรายเดือน
ใช่ค่ะ เป็นรายเดือน
โอเค วันนี้วันที่เท่าไหร่
ซื้อ วันนี้ยี่สิบกว่า
งั้นหนูไม่คุ้มแล้วดิเพราะจะสิ้นเดือนแล้ว
คุ้ม ก็พรุ่งนี้คุณก็ใช้ก็คุ้ม
โอเค เข้าใจละอ่า
ก็เลือกไปที่หนึ่งหนึ่งใบนะคะตัวหนึ่งใบ
อ่าฮะ
ก็จะขึ้นมาว่าเก้ายูโรนะคะ Bezahlen ตั้งแต่ถึงสามสิบเดือนหกนะคะ
เก้าเก้ายูโร แล้วก็ ถึงสามสิบเดือนหกนะคะ โอเค
อันนี้คุณก็จ่าย
แล้วก็จ่ายเงินไป
นะคะ
ไหนว่าที่จ่ายเงิน
อันนี้ค่ะ
ที่จ่ายเงินอยู่ไหน นี่นะคะ เสียบเงินตรงนี้ไปนะคะ ทุกคน เสียบปุ๊บก็เงินก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ เงินก็จะออกมาป่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอาเงินเอาตั๋วได้เลยค่ะ ทุกคนบาย
อ่ะโชว์ค่ะโชว์จะเป็นอย่างนี้
โชว์บัตรนิดนึงค่ะ
เห็นไหมคะ
ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะไปะขอเงินก่อนค่ะ
อ่ะเก็บตังค์ก่อนค่ะคุณ
เก็บตังค์ก่อน
อ่ะ
ไปก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ ตั๋วนี้เราสามารถใช้นั่งรถไฟใต้ดินที่เยอรมันได้เลยเพราะรถไฟใต้ดินที่เยอรมันเนี่ยมันไม่มีคนตรวจอยู่แล้ว เราสามารถลงแล้วก็ขึ้นได้เลยค่ะ